ความอ้วนเป็นเรื่องสมมุติจ้า น่าทานมากค่ะ สาคูแท้สาคูต้น สั่งตรงจากพัทลุงค่ะ เปียกสาคู ข้าวโพดมะพร้าวอ่อนจ้า เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำของหวาน เมนูเปียกสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อนกันจ้า แต่วันนี้เป็นสาคูต้นสาคูแท้ๆจากภาคใต้จากเมืองพัทลุงค่ะ วันนี้แม่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำค่ะ ครั้งแรกครั้งแรก เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ มะพร้าวอ่อนจริงๆ ซื้อมะพร้าวอ่อนมา ซื้อมะพร้าวอ่อนมาแบบนี้เลย ก็ขูดเอาเนื้อ แล้วก็จะเอาน้ำมันทำเป็นของหวานจ้ะ หั่นทีละชิ้นก็ได้ มันจะหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ เอาที่ถนัด แม่ตุ๊กก็จะหั่นลายนี้เลย นี่ค่ะ เป็นข้าวโพดหวาน ต้มสุกแล้วค่ะ แล้วก็มาหั่น แต่ถ้าใครมีเผือกใส่ด้วยก็ได้นะคะ จ้า วัตถุดิบของเราก็จะมี อันนี้เป็นสาคูต้นนะคะ เป็นสาคูแท้จากภาคใต้ อันนี้แม่ตุ๊กสั่งมา1 กิโลมาแบ่งทำค่ะ น่าจะทำได้หลายเวลา จากเมืองพัทลุงจ้า มะพร้าวอ่อนค่ะ นี่เป็นมะพร้าวอ่อน ซื้อมะพร้าวมาเป็นลูก แม่ตุ๊กก็ควัดเลยจ้ะ แล้วก็มีเกลือ มีหัวกะทิ แล้วก็มีน้ำตาลทราย มีใบเตย แล้วก็มีข้าวโพดหวานต้มสุกแล้ว แล้วก็มีน้ำมะพร้าวจ้ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ ถ้าใครมีเผือกใส่ด้วยก็อร่อยค่ะ แต่วันนี้แม่ตุ๊กไม่มีเผือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เติมน้ำนะคะ น้ำเปล่าแล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวค่ะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ใบเตย เราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เขาบอกว่าการต้มสาคูต้น จะต้องรอให้น้ำเดือดจัดถึงจะเอาสาคูลงไปต้มได้นะคะ แล้วก็จะทยอยใส่ลงไปด้วย วันนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทำเมนูสาคูต้นนี้ค่ะ เปียกสาคูต้น สาคูแท้ นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ปกติเคยทำเคยกินแต่สาคูที่เขาทำจากมันสำปะหลัง วันนี้จะลองทำเป็นครั้งแรกค่ะ เพื่อนๆลองมาทำด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดเต็มที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่สาคูลงไป ค่อยๆใส่จ้ะ ทยอยใส่ทีละหน่อยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจับเป็นก้อน อันนี้ตามสูตรที่เขาบอกจากเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ แล้วก็ร้านที่เขาขายสาคูค่ะ ที่เขาส่งมาให้เขาจะบอกวิธีทำไว้ด้วย ค่อยๆคนไปค่ะ เราก็จะทำตามสูตรเขาดูค่ะ บอกเลยว่าครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่ทำวันนี้ สาคูต้นสาคูแท้ เขาบอกว่าต้องต้มเวลาน้ำร้อนน้ำเดือดมากๆ เดือดจัดๆจ้ะแล้วก็ทยอยใส่ทีละน้อย ห้ามใส่ทีเดียว เพราะว่าเขาจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเม็ดสาคูจะใสเป็นตะกบอะค่ะ ก็คงจะเหมือนสาคูทั่วไปคิดว่านะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ สักพักค่ะ นี่ก็เริ่มจะใสขึ้นมาแล้วค่ะ แต่รอให้เป็นตากบสวยกว่านี้นิดนึงค่ะ เราใช้ไฟกลางนะคะ ในการต้มสาคู ไฟกลาง พอน้ำเดือดเราก็ลดมาเป็นไฟกลางค่ะ ตามสูตรเขาค่ะ บอกเลยว่าครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ที่ลองทำส่วนมากก็จะทำเป็นสาคูทั่วไปอะค่ะ ตามท้องตลาดที่เขาผลิตมาจากมันสำปะหลัง แต่นี่เป็นเขาบอกเป็นต้นสาคูแท้จากภาคใต้นะคะ เนี่ย เป็นต้นสาคู วันนี้สั่งมาจากพัทลุงค่ะ สาคูพัทลุงภาคใต้ ตอนนี้สาคูเราก็ได้ที่แล้วจ้ะ เราจะใส่ข้าวโพดค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปแล้วเราก็คนค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปก็คนให้เข้ากันค่ะ พอดีข้าวโพดเราหั่นมันเป็นแผ่นนิดนึง เราต้องให้เขากระจายตัวนิดนึงค่ะ เสียงไก่ค่ะ เดี๋ยวโดนต้มซะเลยขันดีนะ เราก็ใส่มะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเลย น้ำตาลทรายจ้า น้ำตาลทรายความหวานนี้แล้วแต่ชอบนะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยตามชอบเลยค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าสูตรนี้ไม่ใช่สูตรของตัวเองนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ทำ ดูน่ากินขึ้นมาแล้วค่ะ แหม สวยงามหน้าตาเขาก็ออกมาสวยงามค่ะ น่าทานทีเดียว โอเค โอเค ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เราปิดไฟพักขนมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกะทิราดกันค่ะ เอาหัวกะทิลงไปจ้ะ ใบเตย เกลือป่นจ้ะ คนก่อนค่ะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิแตกมัน เราให้กะทิร้อนเฉยๆค่ะ พอเกลือละลายนะคะ จะไม่ให้กะทิเดือดนะคะ พอกะทิร้อนขึ้นมา เกลือของเราละลายดีกะทิร้อน เราก็จะปิดไฟเลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะนำหัวกะทิไปราดสาคูกันจ้า ตอนนี้เราก็จะตักสาคูไปทานกันเลยค่ะ
Tell me which way to go.
ก็จะมีเป็นสาคู สวยเลยค่ะ เป็นตากบเลย แล้วก็มีข้าวโพดหวาน แล้วก็ มะพร้าวอ่อนของเราค่ะ ดูน่าทานมาก ความอ้วนเป็นเรื่องสมมุติ ความอร่อยเป็นความจริงค่ะ <laughs> แม่ตุ๊กพาอ้วน ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้ว น่าทานมาก สาคู เปียก ข้าวโพดมะพร้าวอ่อน ราดกะทิ หอมหอมมันๆจ้า เค็มแปร่มแปร่ม เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้ชิมรสชาติ แล้วก็ที่ทำครั้งแรกสาคูแท้สาคูต้นจากเมืองพัทลุงภาคใต้จ้า ไปชิมกันจ้า หอมหอมหอม สำหรับเม็ดสาคูแท้ บอกเลยค่ะว่าอร่อยละมุนลิ้นอะ สาคู เหนียวเหนียวหนึบหนึบนิดหน่อย แล้วก็หอม แล้วก็มีมะพร้าวอ่อน กินพร้อมกันนะคะ ละมุนลิ้นมาก ก็ราดกะทิ เค็มนิดๆของน้ำกะทิ กลมกล่อมอร่อยค่ะ การันตีค่ะ รับรองเลยเป็นเมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองสั่งมาทำทานดูนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ สำหรับเมนูนี้แม่ตุ๊กลาไปก่อนนะคะ เจอกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Time will.